สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิด แล้วก็โอกาส รวมทั้งเรื่องของโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู และยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ครับวันนี้จะมีข่าวดีๆนะครับ มีบรรยากาศดีๆเหมือนกับว่าท่านจะได้รับสิ่งวิเศษวิเศษเข้ามาด้วย พรด้วยรับพรนะครับมีโอกาสใหม่ๆรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะมีอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น Judgment โอกาสมาถึงนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับจากอุปสรรคจากปัญหาจากเรื่องไม่ดี วันนี้นะครับท่านจะได้รับสิ่งที่ดี ได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานนะครับไม่ว่างานเริ่มต้นใหม่หรือว่าเปลี่ยนแปลงงานได้งานที่สำคัญสำคัญเข้ามานะครับมีโอกาสดีเยี่ยมบางคนก็ได้ย้ายงานบางคนก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มัน นำไปสู่ความรุ่งเรือง ได้งานสมใจนึกนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งมาด้วยนะครับการเงินวันนี้ก็จะดีว่าได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้คนที่รอเงินนะครับมีโอกาสจะได้รับ มีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินมาถึงด้วยนะครับและความรักก็จะพบคนที่ดีได้พบเจอคนที่พอใจคนที่พร้อมจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนี่เป็นแนวทางของการเปลี่ยนแปลงได้รับพรวิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งมาครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น8เหรียญนะครับ8เหรียญคือเรื่องของการเงิน ที่ มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับคือจากอาชีพเสริมอาชีพอิสระ อาชีพที่ใช้ทักษะส่วนบุคคลวันนี้ก็จะเด่นพี่น้องที่ได้ทุ่มเทเพื่อจุดนี้นะครับมีทักษะด้านใดด้านหนึ่งก็ประกอบสัมมาอาชีวะสร้างการงานด้วยความอดทนวันนี้ผลลัพธ์ดีขึ้น มีทั้งกล่องมีทั้งเงินนะครับได้รับสองส่วนนี้มาพร้อมชื่อเสียงด้วยความสำเร็จตามมาด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็นราชินี ถ้วยนะครับนี่เป็นอีกด้านหนึ่งของความสำเร็จนะครับคืองานดีเงินดีนะครับสุภาพสตรีบางคนก็กำลังรอความรักนะครับรอสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับการรอของท่านมีโอกาสจะสมหวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับวันนี้งานเด่นบทบาทหน้าที่สำคัญสำคัญสร้างความภาคภูมิใจ เป็น แนวทางเป็นเกียรติประวัติของชีวิตด้วยนะครับมีโอกาสเด่นได้รับผลสำเร็จที่ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน วันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสสูงมากนะครับในการที่จะได้รับในสิ่งที่รอคอยหรือไม่ก็รับในสิ่งที่เกินความคาดหวังด้วยการงานก็จะเด่นขึ้นไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์การรองานก็จะได้รับข่าวดีๆเข้ามาบางคนย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานได้งานใหม่สำคัญสำคัญเข้ามาทำ ก็จะทำให้เกิดความรุ่งเรืองมั่นคงขึ้นในอาชีพการงานวันนี้การเงินก็รับทรัพย์ครับ รับเงินมาจากหลายทางด้วยนะครับใครที่รอเงินก็จะสมหวังและเงินที่มาจากอาชีพอิสระอาชีพเสริม ก็จะเด่นขึ้นมาด้วยนะครับมีทักษะด้านใดที่ประกอบเป็นอาชีพมาก็จะได้รับความสำเร็จเช่นเดียวกัน ส่วนความรักวันนี้การรอคอยความรักมีโอกาสสมหวังนะครับได้พบเจอคนที่ดีคนที่จริงใจคนที่มาแบบเป็น บุพเพสันนิวาสด้วยนะครับก็ดีขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับและก็มีจุดเด่นในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตสำคัญสำคัญเข้ามาด้วยนะครับ งานเด่นมีชื่อเสียงมีคุณสมบัติของคนที่ได้รับโอกาสใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับและก็โชคลาภสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้การงานยังเข้มแข็ง ยังได้รับความสำเร็จยังมีโอกาสดีนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ดีด้วย แต่ว่าจุดที่อาจจะมีปัญหาคืออารมณ์ความรู้สึกบางทีก็สับสนบางทีก็คิดเยอะในเรื่องบางเรื่องนะครับรวมทั้งอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความรักอยู่ด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินี ไม้เท้านะครับเรื่องงานนะครับวันนี้งานเด่น ไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำนะครับก็ยังมีความมั่นคง และมีโอกาสใหม่ๆของการงานมาด้วย การขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องของการงานวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับการติดต่อการเจรจาการค้าการขายก็จะเด่นขึ้นด้วยหรือไม่ก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าการค้าขายใดๆก็ประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้โอกาสดี ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น7ถ้วยนะครับ7ถ้วยก็คือปัญหาที่มันวนเวียนอยู่ในใจ คิดบางเรื่องสับสนพอสมควรหาทางออกไม่เจอและอาจจะวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆด้วยบางทีมีปัญหาความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอาจจะสับสนไปนิดนึง แล้วก็หาทางออกไม่เจอด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาถ้วยนะครับก็เป็นภาพรวมความในใจ ซึ่งเป็นเรื่องของความรู้สึกบางทีท่านก็จะรู้สึกว่า เหมือนนั่งอยู่คนเดียวในโลกนี้มองไปทางไหนก็ว้าเหวเอกานะครับแต่ว่างานดีเงินดีนะครับมีความสมบูรณ์ปัจจัยภายนอกก็ดีแต่ว่าปัจจัยภายในคือจิตใจอาจจะมีปัญหานะครับก็ต้องหาทางออกให้เจอหาฝั่งของความคิดให้เจอนะครับแล้วท่านก็จะพบโอกาสใหม่ๆนะครับบางคนก็วนเวียนอยู่ท่ามกลางทะเลของความคิดนานๆก็จะหาฝั่งไม่เจอนะครับวันนี้ชาววันจันทร์อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นก็ได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่า โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นการเงินนะครับโชคลาภการเงินดี อัศวินเหรียญนะครับเงินที่รอนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ที่รอเงินสักก้อน วันนี้นะครับมีโอกาสได้รับนะครับมีความสุขในการที่จะได้รับเงินก้อนนั้นด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงที่เด่นคือการงานนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระ การติดต่อการเจรจาการทำงานนะครับร่วมกับคนอื่นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะได้รับความสำเร็จการค้าขายก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีปัจจัยองค์ประกอบคือรายรับรายได้การเงินที่จะตามมาด้วย ส่วนที่เป็นปัญหาคือเรื่องของความเครียดความกังวลความคิดสับสนวนเวียนอยู่กับเรื่องบางเรื่อง เหมือนหาฝั่งของความคิดไม่เจอนะครับเหมือนอยู่ท่ามกลางทะเลแล้วมองไปทางไหนก็หาทางที่มันจะ จุดจบไม่เจอนะครับ ก็ต้องพยายามนะครับในส่วนนี้พยายามค้นหาทางออกของความคิดให้เจอนะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองให้ได้นะครับส่วนโอกาสวันนี้โชคลาภมี นะครับมีการเงินที่ดีขึ้นนะครับแม้ว่าความคิดอาจจะสับสนความรักอาจจะยังไม่ลงตัวก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ขอให้ผ่านจุดนั้นไปให้ได้แล้วก็รับโชครับทรัพย์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันอังคารนะครับวันนี้มีการเดินทางนะครับมีการเดินทางไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการทำงาน หรือไม่ก็กิจกรรมการพักผ่อนการท่องเที่ยวก็เข้ามาด้วยนะครับ มีการเงินที่ดีอยู่การงานก็ยังดีแต่ว่าปัญหาสุขภาพยังต้องระวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะมีอะไร มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเด็กถือเหรียญนะครับเป็นบรรยากาศสบายๆลูกน้องลูกหลานบริวาร ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันสร้างสิ่งที่ดีๆเข้ามามีความสุขมีความพอใจมีความสมหวังในสิ่งนี้เกิดขึ้นร่วมกันกับคนจำนวนมากๆครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น อัศวินไม้เท้านะครับวันนี้ยังมีการเดินทางเกี่ยวกับการทำงานด้วยนะครับบางคนก็อาจจะย้ายที่ทำงานเดินทางไกลๆเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานด้วยก็มีความเป็นไปได้ ในการเปลี่ยนแปลงนี้ก็หมายถึงอนาคตที่จะรุ่งเรืองขึ้นมีโอกาสใหม่ๆรออยู่ข้างหน้านะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเป็น The Fool นะครับ The Fool คือการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในวันนี้ อันดับแรกคือการเปลี่ยนงานด้วยนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ค่อนข้างจะเด่นขึ้น จบงานนี้ขึ้นงานใหม่ ไม่ชอบอะไรที่มันอยู่กับที่นานๆเบื่อหน่ายความจำเจซ้ำซากนะครับก็อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายขึ้นเป็นพิเศษบางคนก็เดินทางเพื่อพักผ่อนด้วยออกต่างจังหวัดทำกิจกรรมอะไรที่มันมีความสนุกสนุกมากขึ้นด้วยนะครับเรื่องของการเงินวันนี้มีทั้งรายรับและมีรายจ่ายรายจ่ายส่วนหนึ่งก็มาเพื่อ ความสนุกความเพลิดเพลินการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจกิจกรรมปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วประเด็นความรักก็อาจจะยังไม่ลงตัว บางทีก็อาจจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับหรือไม่เลือกความรักยังไม่ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับพี่น้องชาววันอังคารนะครับเป็นเรื่องที่ควรระวังเป็นแนวทางการแนะนำนะครับมีสุขภาพไม่ค่อยดี จะทำกิจกรรมอะไรจะเดินทางจะพักผ่อนหรือว่ามีการจัดงานใดๆก็ตามวันนี้ก็อย่าลืมนะครับต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่า วันนี้การไม่มีโรคจะเป็นลาภที่ประเสริฐนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ดวงของการงานเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เริ่มมีการเดินทางเริ่มมีการโยกย้ายถ่ายเทหรือไม่ก็เปลี่ยนงานด้วยนะครับเริ่มต้นงานใหม่จบงานนี้ขึ้นมาใหม่นะครับไม่มีอะไรซ้ำซากจำเจจนเกินไป การเงินก็รายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีกิจกรรมเข้ามามากมายเป็นพิเศษมีความสุขมีความบันเทิงลูกหลานบริวารเพื่อนฝูงเยอะแยะนะครับวันนี้รวมทั้งการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่ควรระวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับต้องดูแลสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยวันนี้มีปัญหานะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้งานเด่น การเงินเด่นชีวิตดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีความรู้สึกบางเรื่องบางอย่างที่อาจจะ เครียดนิดหนึ่งนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะมีอย่างไร เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10ไม้เท้า งานเยอะขึ้นนะครับวันนี้งานมากเป็นพิเศษ แล้วก็งานใหญ่ๆเข้ามาด้วยจะได้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญประสบผลสำเร็จในวิชาชีพการงานตัวเองอย่างมากมาย โอกาสดีตามมานะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งเกี่ยวกับการทำงานนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น The World นะครับ The World คือบรรยากาศที่ตามมานะครับมีความสำเร็จ มีความรุ่งเรืองมีบรรยากาศใหม่ๆคนที่เจอปัญหามาก่อนหน้านี้วันนี้ก็อยู่ในช่วงของการพลิกสถานการณ์นะครับจากตกต่ำกลับมาสู่จุดของความ สำเร็จนะครับมีงานใหม่เข้ามาเริ่มต้นงานใหม่แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับการเงินก็รับเงินนะครับมีความสมหวังในเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วก็ประเด็นความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเข้าใจซึ่งกันและกันชีวิตกลับมามีความสุขมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น The Sun นะครับก็เด่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผ่านมรสุม ผ่านวิกฤตแล้วก็มีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจมีบารมีมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากนะครับอันนี้เป็นเรื่องของหน้าที่การงานอำนาจบารมีครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภหรือว่าข้อแนะนำสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น The Moon นะครับอันนี้เป็นเรื่องของสภาพจิตใจบางทีเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับเรื่องบางเรื่องนะครับก็ต้องอดทนนะครับรอเวลาคลี่คลายปัญหาแล้วท่านก็จะพบกับความสำเร็จที่ดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจะประสบความสำเร็จที่ดีมากนะครับมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอำนาจบารมีมาครบนะครับวันนี้มีทั้ง The Sun มีทั้ง The World และมีเรื่องของการงานที่เด่นขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงขึ้นความรักดีขึ้นแล้วก็มีจุดเด่นจุดของความสำเร็จที่มากมายทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับเรื่องบางเรื่องนะครับต้องผ่านจุดนี้ให้ได้แล้วโอกาสก็จะเป็นของท่านนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับรับทรัพย์จำนวนมากนะครับงานดีพลิกชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อแต่ว่าอาจจะมีปัญหานะครับปัญหาที่คนบางคนอาจจะมาทำให้ท่าน เสียหายได้นะครับรวมทั้งมีรายจ่ายเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะมีอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ5ดาบนะครับ5ดาบคือปัญหาที่เกิดจากคนนะครับอยู่ดีๆก็ มีปัญหาได้นะครับเพราะว่าคนบางคนเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับท่านเสียชื่อเสียงก็ดี เสียทรัพย์ก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับรวมทั้งพลาดโอกาสต่างๆด้วยนะครับก็ต้องระวังในจุดนี้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น Wheel of Fortune นะครับเป็นกงล้อของโชคลาภโอกาสนะครับโอกาสดีมากงานเด่นนะครับวันนี้ได้รับงานใหญ่งานสำคัญสำคัญงานพลิกชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็รับเงินจำนวนมากนะครับโชคลาภเข้ามาตลอดวันนี้ไม่คิดว่าจะได้เงินก็ได้ง่ายๆนะครับบทเงินจะมาก็มาเยอะมากๆด้วยนะครับแบบมีความมั่นคงร่ำรวยแบบไม่น่าเชื่อด้วยนี่คือโอกาสของชาววันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น9ไม้เท้านะครับงานเยอะนะครับวันนี้งานประจำก็มีงานฟรีแลนซ์ก็มางานที่1ที่2ที่3มาพร้อมสิ่งที่สำคัญคือการจัดสรรเวลาการบริหารเวลาและก็การดูแลสุขภาพเพราะว่าทำงานมากนะครับวันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางต้องระวังอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภข้อแนะนำสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น5เหรียญนะครับมาพร้อมกับเรื่องของ5ดาบนะครับต้องระวังรายจ่ายที่มันเกิดขึ้นแบบที่เราไม่รู้ตัวไม่ตั้งใจไม่พอใจจะจ่ายแบบมีความกังวลนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงดีดวงพลิกชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อรับทรัพย์จำนวนมากมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามานะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงมีชื่อเสียงมีอนาคตรุ่งเรืองขึ้นแต่ว่าที่ควรระวังคือเรื่องของคน คนอาจจะมาสร้างความวุ่นวายมาสร้างความเสียหายให้กับท่านนะครับอาจจะไม่เยอะนะครับแค่คนคนเดียวก็มีปัญหาได้นะครับเสียทรัพย์ได้เสียชื่อเสียงได้ฝากไว้เป็นแนวทางต้องระวังนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่ เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับวันนี้นะครับวันนี้ก็งานเด่น งานท่านจะเข้าสนามการแข่งขันได้ดีนะครับไม่ว่าจะงานส่วนตัวงานประจำการตัดสินใจอะไรวันนี้ขอให้มั่นคงนะครับสิ่งที่ควรระวังก็คือสุขภาพและความขัดแย้ง ปัญหาบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมากระทบต่อวงจรการทำงานวงจรการดำเนินชีวิต ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์มีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น7ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้งานเยอะนะครับงานมากขึ้น งานอาจจะมีการแข่งขันกันก็ได้นะครับการทดสอบการประมูลงานการประเมินการ กฎเกณฑ์กติกาการคัดเลือกต่างๆเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าโอกาสดีชาววันศุกร์จะประสบผลสำเร็จนะครับได้รับชัยชนะได้รับโอกาสที่ดีขึ้น ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น1ดาบนะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจการแก้ไขปัญหามีพลังสติปัญญาพลังความรู้ความสามารถเตรียมพร้อมนะครับวันนี้ชาววันศุกร์เด่นตรงจุดนี้นะครับคือมีความพร้อมในการที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆได้ดีเป็นพิเศษครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น9ดาบนะครับเหตุการณ์บรรยากาศสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นมาและกระทบ ต่องานของท่านได้นะครับเป็นต้นว่าพายุฝนฟ้าอากาศโน่นนี่นั่น ซึ่งเราไม่รู้ตัวเราควบคุมไม่ได้บางทีก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเราแต่ว่ามันกระทบต่องานของเราต่อการดำเนินชีวิตของเราได้และอีกประการหนึ่งคือความเครียดความกังวลความหวาดกลัวมีมานะครับและก็มีปัญหาสุขภาพด้วยก็ต้องระวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าข้อแนะนำสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น3ดาบนะครับระวังปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับอย่าใจร้อนนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงการงานนะครับท่านจะเด่นในเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการประมูลเรื่องของการทดสอบการคัดเลือกกฎเกณฑ์กติกาใดๆก็ตามนะครับท่านมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จได้รับชัยชนะเรื่องของการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาวันนี้ก็สำคัญนะครับพลังสติปัญญาคิดดีๆมั่นคงและลงมือทำท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของบรรยากาศรอบๆตัวที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานต่อแนวทางการดำเนินชีวิตได้มีความเครียดมีความกลัวมีความวิตกมีปัญหาสุขภาพแล้วก็มีเรื่องราวที่ควรระวังอีกอย่างคือความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้อย่าใจร้อนนะครับฝากกันไว้นะครับอย่าใจร้อนครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ชีวิตราบรื่นนะครับ ไม่มีอะไรที่จะว่าเด่นเป็นพิเศษแต่ว่าชีวิตจะเดินหน้าต่อไปได้สบายๆนะครับผ่านอุปสรรคก้าวหน้ามั่นคงขึ้น ปกติแต่ว่าดีนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน เสาร์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ2ถ้วยนะครับ2ถ้วยคือบรรยากาศที่ดีเข้าใจซึ่งกันและกันการติดต่อการเจรจาการสื่อสารต่างๆประสบผลสำเร็จการค้าขายดีขึ้นแล้วก็งานก็จะตามมาความเข้าใจก็จะตามมาด้วยหรือไม่บางคนก็อาจจะเริ่มต้นความรักก็มีโอกาสนะครับเป็นบรรยากาศดีๆนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น2ไม้เท้านะครับ2ไม้เท้าก็ดีขึ้นนะครับงานดีเงินดีความรักดีชีวิตดีขึ้นงานก็อาจจะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงงานได้หรือไม่ก็เริ่มต้นงานใหม่ทำงานอดิเรกก็ดีนะครับหรือไม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อนฝูงทำงานใหม่ด้วยนะครับบรรยากาศใหม่ๆดีขึ้น รายรับก็จะดีนะครับรายได้เข้ามากำไรผลประกอบการต่างๆดีขึ้นรวมทั้งโอกาสความรักก็จะเติมเต็มสมบูรณ์ก้าวหน้าพัฒนาต่อไปได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ไม้เท้านะครับนี่ก็ดีขึ้นต่อเนื่องกันเลยนะครับงานก็จะทำสัญญาได้เจรจาใหม่ได้มีเพื่อนร่วมงานใหม่ได้หรือบางคนก็เน้นไปที่การศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมโอกาสก็จะตามมานะครับความรักก็เช่นเดียวกันการเงินก็ดีขึ้นได้รับผิดชอบบริหารการเงินที่มากขึ้นด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศของการก้าวหน้าสมบูรณ์ทีละก้าวทีละก้าวแต่ว่าโอกาสมันจะสดใสขึ้นครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นสัตตานะครับนี่ก็คือโอกาสดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงต่างๆดีขึ้นบรรยากาศสดใสขึ้นโชคลาภสิ่งดีๆก็กำลังเข้ามานะครับเป็นชีวิตที่มั่นคงขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ชีวิตวันนี้ดีขึ้นนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงก็จะผ่านพ้นไปได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้สดใสขึ้นงานเด่นเริ่มต้นงานใหม่หรือว่าสานต่องานเดิมก็ได้พัฒนาอาชีพต่างๆได้ประสบผลสำเร็จการเดินทางการพัฒนาศักยภาพต่างๆก็จะตามมาศึกษาเรียนต่อได้นะครับรวมทั้งเรื่องโอกาสการเงินก็จะตามมาได้รับทรัพย์มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยลงทุนหรือว่าบริหารมากขึ้นความรักก็จะดีนะครับเริ่มต้นเข้าใจซึ่งกันในการคนที่รอความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมผ่านอุปสรรคได้แล้วก็ยังมีโชคลาภเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของ พี่น้องนะครับมาครบทุกวันแล้วนะครับอาจจะสั้นบ้างยาวบ้างชัดเจนบ้างหรือไม่อาจจะพูดจาไม่ ชัดเจนบางเรื่องนะครับก็ขออภัยในจุดนั้นนะครับเพราะว่าก็พูดกันเป็นแนวทางนะครับกว้างๆเป็นการพยากรณ์แบบไม่จำเพาะเจาะจงดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งนะครับอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับบางคนก็ช่วยกดไลค์หรือว่าก็กดติดตามสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความร่ำรวยมีความสมหวังมีความรักมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ